ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเผากระดาษเงินกระดาษทองกันนะคะ นี่นะคะ ให้บรรพบุรุษของเราไปใช้เงินกันนะคะ ถังเตรียมเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมุกกี้นะคะ มุกกี้นะคะ จะนะคะ เตรียมนะคะ เผากระดาษเงินกระดาษทองนะคะ มันนี่นะคะ ให้นะ เตี่ยกับอาม่าอากงนะคะ นี่นะคะ คือเป็นครอบครัวอุปถัมภ์ของมุกกี้ตั้งแต่ตอนยังเด็กนะคะ ได้เลี้ยงมุกกี้มาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ต่อให้ไม่ใช่เชื้อสายจริงๆ แต่ก็ต้องกราบบูชานะคะ เพราะเป็นแม่และเป็นพ่อที่เลี้ยงมานะคะ เดี๋ยวเรามาจุดไหว้กันนะคะ